ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกรณ์จาก UDOMWATTANANON นะครับ วันนี้จะมารีวิว ที่ดิน แปลงนี้อยู่ที่ตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินก็ที่เดินอยู่นี่นะครับ เนื้อที่ 5 ไร่ 2 งานกว่า ไฟฟ้ามีนะครับ ประปามี มีเพื่อนบ้านตัวนี้จะเข้ามาจากถนนคอนกรีตประมาณ สัก 200 เมตร ที่ดินปลูกทุเรียนได้นะครับ แถวนี้จะใกล้กับ สวนทุเรียน สวนเงาะ สวนกระท้อน เนี่ยภายในที่ดินก็อย่างที่เห็นครับ ล้อมรั้วหมดแล้ว ทางเข้าออกก็สะดวกถนนกว้าง ให้ดูนะครับ แล้วก็มีสระน้ำ ใสๆเลยนะครับ มีสระน้ำลูกหนึ่ง เนี่ยครับ มีระบบน้ำที่เดินไว้แล้วนะครับ แล้วก็มี ที่ถมไว้มีถมไว้บางส่วนสูงๆเหมาะสำหรับทำบ้านได้เลยนะครับ ตรงนั้น ถ้าจะทำสวนผลไม้ก็ มีน้ำเรียบร้อย เนี่ยครับใสๆเลย ทำได้เลยนะครับ แถวนี้เขาก็มาซื้อกันหมดแล้วนะครับ อันนี้เราเดินอยู่ในที่ ที่ดินก็ปรับไว้หมดแล้วสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีถมไปแล้วบางส่วน เอาบ้านมาตั้งได้เลยนะครับ เนี่ยบรรยากาศดี มีเพื่อนบ้านร่มรื่นนะครับ ตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ลองเข้ามาชมได้นะครับ